Museums, historical sites. And so my work is a bit unique in the sense that I have interest in the intersection of the two, of historical.
คือตอนแรกมันเป็นโครงการที่เริ่มต้นน่าจะประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้ว คือจิตติรู้จักกับจิตติ เพราะเคยเห็นการแสดงของจิตติ ก็เคยอยากทำงานโขน เพราะตอนเด็กๆเคยเข้าไปดูโขนแล้วรู้สึกว่าไม่ มันเป็นสิ่งที่เข้าใจในเชิงลึกบางอย่าง แต่ไม่ได้เข้าใจ 100% ก็คุยกับเพื่อนว่าจิตติอะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ทำงานกับคนในกรมศิลป์อยู่แล้วแอนรู้ว่าเป็นคนที่สนใจเรื่องของประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แต่เป็นคนที่ทำงานร่วมสมัย ก็อยากดูเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานคล้ายๆกับทำงานระหว่างร่วมสมัยกับประวัติศาสตร์ อยากดูว่าถ้าทำงานด้วยกันและสร้างขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์ม ที่จิตติสามารถที่จะมาคุยกันได้ และมาคุยกับคนที่มีเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการแสดงโขน นักดนตรีโขน และคุยกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งประมาณสัก 5 เดือน 6 เดือน ปี 2 ปี ข้อมูลที่จะได้กลับมาคืออะไร และจากข้อมูลนี้สามารถที่จะไปทำอะไรได้ และมันจะทำให้คนที่ทำงานร่วมสมัย สามารถที่จะเข้าใจประวัติศาสตร์ได้ และสามารถที่จะทำงานกับคนที่ทำอยู่ด้านประวัติศาสตร์ได้ไหม นี่คือมันเป็นการคล้ายๆกับเป็นการทดลองดู นี่คือที่เกิดขึ้น 5 ปี จากนั้นก็คือเกร็ดโขนก็ขึ้นมา เกิดขึ้นมาเลย ก็คุยกันช่วงโควิด ก็คุยกับอาจารย์ 3 ท่านที่อยู่ในสารคดี 3 น่าจะประมาณ 6 เดือน คุยกัน ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะคุยกันเรื่องอะไร คุยกัน สรุปว่าสิ่งที่พูดออกมามันเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ เรื่องของที่ทำโขนขึ้นมานี่คือประสบการณ์อะไร ทำเพื่ออะไร การที่ทำศิลปะอันนี้มีความสำคัญเพราะอะไร และทำต่อเพราะอะไร สรุปว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องประวัติศาสตร์ที่สำคัญ มันเป็นเรื่องของวิญญาณ มันเป็นเรื่องของ spirituality มันเป็นเรื่องของอันนี้เราทำเพื่อที่จะต่อยอดวัฒนธรรมที่รับมาจากครูบาอาจารย์ ซึ่งมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ มันไม่ได้เป็นประวัติศาสตร์ที่อยู่ในห้องสมุด ก็เอามาทำเป็นสารคดี 6 ตอน ตอนแรกก็เป็น 5 ตอน ก็ทำไปแล้วแต่จิตติเห็นความสำคัญหรือสนใจเรื่องอะไร ก็เช่นเป็นเรื่องของเชือก เป็นเรื่องของผู้หญิงที่ผู้ชายที่เล่นเป็นคล้ายๆกับเป็นโรลของผู้หญิง เป็นเรื่องของเหมือนเรื่องนาง เรื่องของมันต่างๆเงี้ยจะเรียกว่าเป็นเกร็ดโขนก็คือ miscellany of โขน เรื่องต่างๆที่คนมองข้าม นี่คือจุดเริ่มต้นที่คุยกันตอนแรกเป้าหมายคือทำกันเป็นสารคดี 5 ตอน ต่อจากนั้นคนก็สนใจบอกว่า เอ๊ะทำไมไม่ได้ทำเรื่องนี้ทำไมไม่ได้ทำเรื่องนั้น ก็ต่อยอดเป็นเรื่องดนตรี ก็จะเป็นการแสดงสัก มันเกี่ยวข้องที่คือทุกคนเห็นกันวันนี้ ก็ไปต่อเรื่อยๆ นี่คือ 5 ปีแล้วจากการที่จะเป็นโครงการแค่ 1 ปี ก็ต่อไปเป็น 5 ปี เพราะว่ายิ่งคุยกับคนก็จะยิ่งได้ข้อมูลไปเรื่อยๆ ก็ตอนรับข้อมูล เรื่องก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นี่คือบทบาทน่าจะเป็นว่าแบบ ก็ไม่รู้ว่าทำหลายเรื่องก็คือ ทำงานร่วมกับจิตติ เขียนด้วยทำหลายๆอย่าง แต่สรุปจริงๆที่ทำมันเป็นเพราะว่าสนใจและรักวัฒนธรรมตัวเองและอยากเข้าใจมากขึ้น และสิ่งที่รับมาสิ่งที่จิตติทำขึ้นมาซึ่งดีมากเลย อยากให้ทุกคนคนไทยทุกคนทั่วโลกในเมืองไทยเหมือนกัน เข้าถึงนะง่าย ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องยากแต่เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าไปและนั่งและเป็นการ คล้ายๆกับเป็นการ รับและส่งต่อ นี่คือเป็นเป้าหมายแบบง่าย ๆเลย แต่พวกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะไกลมาไกลถึงขนาดนี้ แต่มันเป็นสิ่งที่เพราะคนเรารักอะไรก็จะทำต่อเรื่อยๆค่ะ <laughs> ก็ประมาณนั้น <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>